เป็นกันไหมครับเวลาเราให้เงินใครยืมแล้วเขาไม่คืนเราเนี่ยแล้วเราก็โกรธเราก็เสียความรู้สึก ผมอยากจะบอกอีกมุมมองหนึ่งนะครับว่า ความจริงพวกเราต้องเรียนธรรมะที่ใช้กับชีวิตประจำวันที่ถูกต้องนะครับเพราะเราไม่เดินสายกลางเนี่ยเป็น keyword ที่อยากให้ท่านทราบว่า ความจริงเราแค่ไม่รู้จักว่าวิธีการเดินสายกลางหรือการให้ยืมเงินที่ถูกต้องอ่ะ มันต้องทำยังไงผมก็ขอเรียนให้ทราบนะครับว่า เวลาคนเขามายืมเงินเนี่ยมันก็จะมีหลายกรณีที่เราจำเป็นต้องให้เพราะว่าเรามีหนี้บุญคุณต่อกันหรือว่าเป็นสนิทกัน อะไรก็ตามมันมีความเกรงใจ ซึ่ง เราอยากให้มองหลักการที่ถูกต้องนะครับว่า แล้วหลักการนี้มันจะทำให้เราไม่ติดกรรมด้วยนะครับ ก็คือ เขาให้ยืมเงินตามจำนวนที่ เรา ไม่เดือดร้อนถ้าเขาไม่คืน นะครับ ถามว่าจำนวนเท่าไหร่ผมบอกไม่ได้แต่ต้องสวมสูตรนี้เข้าไปว่า ให้เขายืมในจำนวนที่ถ้าเขาไม่คืนแล้วเรา ก็จะไม่ทุกข์แค่นั้นเองหลักการมีแค่นี้สมมุติ เขามายืมเงินเรา 10,000 นะครับ ด้วยความเกรงใจนะครับเราต้องให้ด้วยเหตุผลอะไรก็ตามเอาเป็นว่าเคสที่ว่าเราต้องให้นะครับ เราก็ต้องบอกกับเขาด้วยเหตุผลนะครับแล้วก็บอกเขาบอกว่า เราให้ได้เพียงแค่ 2,000 บาทก็คิดไว้ในใจนะครับว่าถ้าเขาไม่คืน 2,000 บาทเราก็จะ ช่างมันไม่เป็นไร ไม่ทุกข์ถือว่า ทดแทนบุญคุณกันไป ถ้าเราคิดแบบนี้แล้วทันทีที่เขารับเงินไปนะครับอาจจะเป็น 3,000 4,000 5,000 ผมไม่รู้แต่ใจต้องสวมสูตรนี้ไว้นะแล้วเขาต่อมาเขาไม่คืนถามว่าเราทุกข์ไหมเราไม่ทุกข์ เราไม่ทุกข์เพราะเราทำใจไว้แล้วแบบนี้ไม่บาปนะครับแล้วก็ ชดใช้กันไปหนี้บุญคุณแต่คนที่มาปรึกษานะครับก็จะเครียดมาครับโดนเขายืมแล้วไม่คืนผมบอกคุณไม่ใช้สูตรนี้เอง นะครับแล้วถ้าเกิดว่า เขาเนี่ย เป็นอะไรที่แบบว่าเราคิดว่าเราไม่ให้เลยนะครับผมก็ไม่ได้ว่าอะไรไม่ให้เลย แล้วเขาบอกว่าเขาจะเลิกคบผมก็ต้องบอกนะบอกว่าถ้าเป็นผมผมก็จะบอกว่าเลิกคบไปเลย เลิกคบไปเลยโดยที่ เลิกคบไปแล้วเงินก็ไม่ต้องเสียด้วย นะฮะเพราะฉะนั้น ท่านที่บอกว่ามีปัญหาตรงที่ว่าให้เงินคนยืมแล้วไม่คืนต่อไปนี้ท่านใช้สูตรนี้นะครับ ให้เท่าที่ให้ได้และไม่คาดหวังว่าเขาจะคืนเงินกับเราธรรมะที่ผมสอนเป็นธรรมะที่ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันและไม่ติดกรรมนะครับเป็นทางสายกลางขอให้ใช้หลักในการดำรงชีวิตให้ถูกต้องนะครับตามหลักธรรมะโลกทิพย์ครับ